ครูวีปลูกผักใกล้ๆบ้าน ปลูกผักหลังบ้าน ปลูกผักข้างบ้าน เพราะว่าถ้าเราปลูกไกลๆ ก็จะทำให้เราขี้เกียจไปเก็บมากิน และการปลูกใกล้ๆบ้านนี่แหละ จะทำให้เราขยันไปเก็บมากิน การปลูกผักควรจะปลูกผักให้หลากหลาย แต่ไม่ต้องปลูกเยอะ เวลากินจะได้ไม่เบื่อ และการปลูกผักตามฤดูกาลก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคและแมลง ในหมู่บ้านไทยสามัคคี ส่วนใหญ่ก็เริ่มแออัดไม่ค่อยมีที่ให้สร้างบ้านแล้ว และที่ดินในหมู่บ้านไทยสามัคคีก็แพงขึ้นเรื่อยๆ แพงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนไร่ละ 600,000 ตอนนี้ไร่ละ 800,000 1 ล้านก็มีคนซื้ออยู่ แนะนำที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านไทยสามัคคีเหมาะสำหรับสร้างบ้าน 800,000 ถึง 900,000 สนใจทักมาเลย และมีรถใช้งานไว้ได้เข้าสวน 45,000 ทักมาได้เลยนะครับ